มาทั้งคืนครับตัวนี้
แม่หมอ
มึงเป็นมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงดูดสีอะไรมา
มันเป็นมุก
อ๋อ
แม่หมอ
มันยังไงอะ
แม่หมอเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
มันยังไงกันไหนเล่ามาสิ
ช่วยด้วย
ว่า มึงมีอะไรใจเย็นดิ
ทนไม่ไหวแล้วเนี่ย
พูดดิเอ้า
อ้าว คุณนึกว่ามันจะพูดมันทำให้มันจะพูด
โอ้โหเนี่ย เล่ามา
ก็ลูกเขยของฉันน่ะสิ มันกลับไปหาอีแก้วหน้าม้ามันทิ้งลูกฉันเลยทำยังไงก็ได้ให้ลูกเขยฉันกลับมาหาลูกฉันเดี๋ยวนี้
โอ้โหตายแล้วถ้าอย่างนี้มันต้องทำเสน่ห์แล้วล่ะ
อ๋อ
งั้นรอแป๊บนึงเว้ย
และรีบเลย
โอ้ยใจเย็นเนี่ย
เร็วๆเนี่ย
โอ้ โอ้เพียง ได้ผลแน่นะโอ้ยอย่ารอดูได้เลยได้ผลแน่ ดีมากเลยแม่หมอ อะไรอ่ะนี่อะไรเนี่ย ควายธนูใช่ไหมอ๋อผ้าพันตา
ทัศมาลี
มาแล้วเฮ้ย
เจ้าหายไปไหนมาเนี่ยมาหาพี่เร็วๆทัศมาลีโถ
โอ้ยแม่หมอเก่งมากเลยเจ้าพี่ทำอะไรเนี่ย
เฮ้ย บาดซบ
โอ้สำน้ำหน้า ตบหน้าเมีย
เจ้า
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย สำน้ำหน้า
รีบ
มองมอมผัวพระปิ่น
ไปทำ โอ้ยอีแห้งไป
เฮ้ย
อะไร แม่อีคนที่อยู่ข้างๆอ้วนตายหาเลย
อ้วนจะมั่มจะมั่มมีไส้หรือเปล่าเนี่ย
เออเจ้าค่ะ
อ้วบอวบอวบเออ
มันเป็นอย่างนี้เลยเจ้าค่ะพอได้แล้วมันก็ทิ้งเจ้าค่ะ
มองมองผัวพระปิ่น มณีชักสิง
ทำไมอย่านะ
ศรัทธา
ไป
ทำไมหลง อีเมียใจกา
ไม่ลืมตาร้องวะ
มารุกเรื่องนากรานกริ้ว
หลับตาร้องอยู่ไม่ได้
อย่างนี้ต้องใส่หน้าแล้ว
อยู่กับพี่ไว้
ไปเลย
มาแก้วพาชี
ไปเลย
เรื่องมนต์เสน่ห์แค่นี้ เป็นเรื่องที่ขี้ประติวเปลี่ยนจากมณีคนงาม
ไปเลย
เป็นสอนรามต่อคิวไม่เลย
ไปเอาไส้มาเลยเนี่ย
ไปเลยชิว
มาเอาเลยแน่จริงก็มาเลย
ไม่ที่คอยใช้มันบ้อง
ตัวต่อตัวไม่ได้
เจ้าพี่เจ็บหมดเลย